เกือบเป็นม่ายแล้ว สุนารีผวาโควิดจนทะเลาะสามีฝรั่งหนักมาก ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่ากลัวโควิดที่ระบาดหนักมากๆ จนบางทีไม่กล้าเข้าห้องน้ำปั๊มเพื่อขับถ่าย แถมยังระมัดระวังและกลัวทุกอย่าง จนสามีชาวต่างชาติวอลเตอร์ไม่เข้าใจและทะเลาะกันหนักมาก สำหรับนักร้องลูกทุ่งคนดัง สุนารีราชสีมาล่าสุดเจอสาวสุในงาน โดยผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ และเธอก็ไม่พลาดอัปเดตเรื่องนี้ทันที สุนารีเผยว่าเรื่องโควิดบอกตรงๆว่ากลัวค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ากลัวแบบไม่มีสตินะ ก็คือมีสติ ไปไหนก็จะพกแอลกอฮอล์ แมสก็จะเปลี่ยนวันละหลายๆรอบ คือแอลกอฮอล์จะต้องมีอยู่ทุกที่ทุกกระเป๋า เผื่อกันลืม และรถทุกคันก็จะมีสเปรย์อยู่ตลอด เวลาจอดรถก่อนเข้าบ้านก็ฉีดพวกรองเท้า หรือก่อนนอนถ้าอาบน้ำเสร็จ เราก็จะฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกทีนึง การทำงานข้างนอกก็พยายามระวังมาก จะพยายามชิ่ง จะดูเป็นคนหยิ่งมาก แต่คือทุกคนก็เข้าใจนะคะ เราก็เซฟทั้งเพื่อนเราด้วยและตัวเราด้วย เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าตัวเรามีหรือไม่มี แต่ว่าตรวจทุกอาทิตย์นะคะ ไม่เจอ ไม่เจอหมอค่ะ เรื่องห้องน้ำปั๊มไม่เข้าเลย ถ้าเวลาไปต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปต่างจังหวัด มันก็จะมีช่วงโควิดช่วงแรก ช่วงนั้นมันเครียดจัดจริงๆ เรายังไม่รู้ว่าจะอยู่กับมันยังไง ก็แวะข้างทาง ยอมเป็นเชื้อรา แต่ตอนนี้รอบสองรอบสาม เราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ รู้ว่าต้องปรับตัวยังไงเพื่อ save เราและ save สังคม แต่ว่าตอนแรกเรากลัวจัด เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไร จะอยู่แบบไหน ตุนอาหารเยอะแยะไปหมด คิดเยอะ ตอนนี้มันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะทำอาหารกินเองอยู่ที่บ้าน แต่เราจะเป็นหน่วยกล้าตายคนเดียวที่ออกไปซื้ออาหาร ไปทีก็ซื้อเก็บไว้ เพราะเราเป็นครอบครัวใหญ่และมีลูกน้องด้วย เราทำอาหารขาย เราทำผลิตภัณฑ์อาหารขาย เราจะเซฟลูกน้องมาก ไม่ให้เขาออก เพราะว่าถ้าเกิดติดมา มันจะมีผลกระทบกับธุรกิจทุกอย่างของเราด้วย สุนารีเล่าต่ออีกว่า แต่ประเด็นที่เราระแวงวอลเตอร์ อันนั้นรอบแรกเลย คือวอลเตอร์เขาไปต่างประเทศมา เราก็ฉีดเขาตั้งแต่สนามบิน เขาก็นอยนิดนึง เพราะเขาไม่รู้จริงๆว่าบ้านเราเริ่มรุนแรงแล้ว ถามว่าถึงขั้นเลิกเลยไหมก็คืองอน ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่เราก็คิดว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ พูดง่ายๆว่าถ้าจะไม่อยู่กันก็ไม่ต้องวะ เหมือนประมาณนี้ แต่สุดท้ายเราก็มีเทคนิคทำให้เขารู้ เราไม่สามารถอธิบายทุกอย่างกับเขาได้ เพราะภาษาเราก็ไม่เก่ง เราก็ใช้วิธีการรับหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษมาให้เขาอ่านไม่เกินสามวัน เขาก็รู้ เขาก็ถามหาแมสแล้ว แต่ตอนนี้เขาโอเค ไม่ออกไปไหนเลย ตอนนี้ทุกคนอยู่แต่บ้าน อยู่ร้านเรา อยู่กับสิ่งที่เราต้องทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม